สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสรุปหุ้นเป็นหุ้น MPJ นะครับ เอ่อ MPJ เนี่ยทำธุรกิจเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจรของไทย ก็ประสบการณ์ก็คือ สิบหก ปี เข้าจดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ วันที่ หก พฤศจิกา หกเจ็ด ก็ประมาณครึ่งปีนะครับ ลักษณะของธุรกิจของเขาก็มี สี่ ประเภทนะครับ ก็คือ ขนส่งส่งทางบกต่อเนื่องกับทางเรือ ก็อาจจะเป็นรถหัวลากเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็มาส่งที่ลานตู้ การบริหารลานตู้คอนเทนเนอร์ การจัดการขนส่งระหว่างประเทศ freight forwarder ก็คือ ต่อทางทางเรือ ทางอากาศ หรือว่าทาง รถทางบก การให้บริการเสริมอื่นๆ ก็บริการคลังสินค้า แล้วก็การจัดการบริการโลจิสติกแบบครบวงจร โดยธุรกิจขนส่งทางบกเนี่ย ไอ ดี ซี เนี่ยอยู่มีรายได้อยู่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลานตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมีรายได้ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขนส่งระหว่างประเทศเนี่ยรายได้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธุรกิจ บริการเสริมอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นว่า งบก็คือดูค่อนข้างจะเติบโตดีทีเดียวระหว่างปี หกหก กับ หกเจ็ด ก็ หนี้สินก็ลดลงส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มมูลค่า หุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยเพิ่มหลังจาก ไอ พี โอ เข้ามานะครับ ก็เห็นว่ารายได้เนี่ยก็เติบโตประมาณ ยี่สิบ เอ่อ ขอโทษครับกำไรสุทธิประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าเนี่ยด้วยความที่มีหุ้นเพิ่มมา กำไรสุทธิก็เลยเพิ่มประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเติบโตในอนาคตเนี่ย ก็จะมาจาก หลายๆทางนะครับ ก็คือเขาจะมีการขยาย ลานตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ขยายคลังสินค้า Growth in สองพันยี่สิบสอง ก็ขยาย ลานตู้คอนเทนเนอร์อันเนี้ยสองอันนะครับ แล้วก็อันนี้ warehouse นะครับ คลังสินค้าแห่งที่สองก็จะขึ้นในพื้นที่ใกล้กับลานที่ศรีราชา ก็ลูกค้าก็ มีให้ พร้อมละ การเติบโตของธุรกิจพวก Freight Forwarding ก็จะมีไปบุกที่อเมริกาแล้วก็ตะวันออกกลาง อันนี้เนี่ยก็จะทำรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยห้าล้านบาทนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติบโตในปี นี้ เออ ฟังดูแบบ เออ มันดูเว่อร์เวอร์ดีเนาะ ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้เงินลงทุนในพัฒนาในการพัฒนาธุรกิจประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท แล้วก็ ตั้งเป้าหมายโตขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ควบคุม ดี อี ไม่เกิน หนึ่งจุดสาม เปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้า หนึ่งจุดสาม เนาะ ตอนนี้แบบ ศูนย์ เขาบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์หก เนาะ ตอนจบอะ ผมผมไปดู Opp Day มาละ เดี๋ยวพูดถึง Opp Day ให้ฟังอีกทีนึง ก็มีการร่วมมือกับสายเรือจีนนะครับ อ่า Cosco โอ โอ ซี แอล ก็ทำให้มีรายได้สม่ำเสมอ จากการให้บริการลานตู้ แล้วก็ขนส่งทางบก อาจะเห็นว่าเนี่ยเขามีไปบุกเมกาเนาะ แล้วก็จะบุกตรงอื่นด้วย แต่ว่าสายการสายการเดินเรือหลักของเขาก็คือร่วมกับจีน แล้วก็มีแนวโน้มการย้ายฐานการผลิตก็คือการที่ย้ายออกจาก จีน มาอยู่ในอาเซียนหรือว่ามาไทย ซึ่ง MPJ เนี่ยจะได้ เรื่องทั้งเรื่องการขนส่งจัดเก็บขาเข้าขาออกเขาทำได้หมดเลยครับ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีแล้วก็ระบบจัดการที่ทันสมัยจะทำให้แบบ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ช่วยลดต้นทุนด้วย ต่อมาผมก็ สงสัยว่าเฮ้ย MPJ เนี่ย ถ้ามันเกิดไอ้ tariff war เนี่ย มันจะ มีผลกระทบยังไงบ้าง ผลบวกของเขาก็คือการย้ายฐานการผลิตเนี่ย ก็จะทำให้ลูกค้าต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้คลังแล้วก็บริการการขนส่งเพิ่ม แล้วก็สายเรือจีนเนี่ยก็ต้องพึ่งพาท่าเรือ ในอาเซียนอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะส่งไปตรงอื่นก็ตามอ่ะเขาอาจจะมาพักของตรงนี้ ก็จะได้วอลุ่มเพิ่มแล้วก็โดยเฉพาะเส้นทางไทยจีนไทยเวียดนามตรงนี้ อ่าส่วนผลเสียตรงนี้ก็คือความไม่แน่นอนเนี่ยอาจทำให้แบบมีการชะลอการขนส่ง หรือว่าการนำเข้าสินค้าบางประเภท อ่าส่งผลต่อจำนวนตู้คอนเทนเนอร์หมุนเวียนชั่วคราวอ่าถ้าตู้ขาดก็ส่งกันไม่ได้อีกเนาะ หากความขัดแย้งเนี่ยบานปลายไปถึง อี ยู หรือว่าประเทศคู่ค้ารายใหญ่ของไทยจะกระทบกระทบการส่งออกโดยรวม ก็ผมก็เลย พยายามหา คู่แข่งของเขาเนาะที่แบบทำธุรกิจ ใกล้เคียงกัน ก็จะมีแบบอืม เท่าที่ผมเจอจะเป็นแบบ ใหญ่กว่าละ เพราะว่าอันเล็กเนี่ยผมไปหามาดูแล้วเขาขนส่งแบบเฉพาะทางไปหน่อย แต่ว่าอันที่ใหญ่กว่าก็ เอส ซี จี Logistics อันนี้คือในไทยนะครับ ก็ใหญ่กว่า เอ็ม พี เอ็ม พี เจ เนี่ยเยอะเลย ครอบคลุมก็คือการขนส่งทั่วโลก แล้วก็ทั้ง Supply Chain เลย อ่า เอส ซี จี เนี่ยมีลูกค้าที่กว้างขวางเยอะเลย อ่า แล้วก็ทั้งในทั้งต่างประเทศ แล้วก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่เลยในตลาดไทย ส่วน ของต่างประเทศเนี่ยก็จะมีพวก ดี เอช แอล ยู พี เอส เนาะ ซึ่งผมว่าเออ มันดูแบบ ใหญ่กว่า อ่า เอส ซี จี Logistics ไปอีก อืม ก็ถ้าเป็นโลจิสติกแบบประเภทอื่น อ่า ที่ใกล้เคียงกันก็มีการบินไทยที่แบบส่งทางอากาศ ซึ่งผมว่าเขาอาจจะต้องทำงานร่วมกันบ้าง อ่า Kerry Express เค อี เอ็กซ์ ก็ตอนนี้ก็ อ่า เป็นการขนส่งทางบกอะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะแบบไม่ได้ทั้ง supply chain เท่าไหร่ อ่า แล้วก็ ซี เจ Logistics ก็มีการขนส่งโลจิสติกครบวงจรเหมือนกัน แต่ว่าผมว่า เออ ผม ผมไม่ ไม่ค่อยได้ไปเจาะลึกไอ้ ซี เจ Logistics เท่าไหร่เนาะ ก็ หลายๆบริษัทเนี่ยก็เป็นคู่แข่งก็ผมว่า เออ เราอาจจะหา อ่า ได้เคยใช้บริการกัน เช่น ดี เอช แอล พวกเนี้ย Kerry อ่า การบินไทยเราอาจจะแบบเคยนั่งเครื่องบินอะไรอย่างนี้แทน ก็เราก็จะแบบได้เห็นภาพมากขึ้น อ่า คราวนี้ก็มาดูแบบ เออ จุดแข็งจุดอ่อนของ เอ็ม พี เจ กันบ้าง จุดแข็งก็คือ เขามีบริการโลจิสติกครบวงจร ก็คือมีความเชี่ยวชาญ อ่า ที่ครอบคลุมทั้งทางบก ทางทะเล ทางอากาศก็ได้หมดเลย รวมทั้งการจัดคลังสินค้า แล้วก็ลานตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็จัดการ supply chain แล้วก็ส่งมอบสินค้าที่มีประสิทธิภาพ เป็นจุดแข็งที่ทำให้ เอ็ม พี เจ ตอบโจทย์ลูกค้าหลากหลายกลุ่มได้ดี การขยายธุรกิจระหว่างประเทศก็มีแผนการขยายตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะพวก อเมริกากับตะวันออกกลาง ซึ่งตรงนั้นน่ะมีการเติบโตสูง แล้วก็การขยาย การให้บริการในต่างประเทศเนี่ยก็เพิ่มฐานลูกค้าแล้วก็เพิ่มทั้งรายได้การขนส่งระหว่างประเทศด้วย การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ก็จะทำให้แบบติดตามแล้วก็จัดการสินค้าผ่านซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยขึ้นทำให้แบบเออ ประหยัดต้นทุนมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความยืดหยุ่นแล้วก็ตอบสนองต่อลูกค้าได้ดีก็ผมว่าเออมันก็บริษัทเล็กกว่าเนาะก็ทำให้ปรับตัวแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแบบได้ง่ายกว่า ก็สามารถเลือกใช้บริการที่แบบหลากหลายแล้วก็เหมาะสมกับ ลักษณะธุรกิจของลูกค้าเอง จุดด้อย ที่ยังต้องพัฒนานะก็คือ อ่าแม้ว่าจะครอบคลุมในระดับนานาชาติแล้วแต่ว่าการขยายเครือข่ายภายในประเทศเนี่ยบางภูมิภาคยังไม่ครบเลย อ่าแล้วก็ ถ้าเขาแก้ตรงนี้เนี่ยก็คือต้องพยายามอ่าทำให้ครอบคลุมทั้งประเทศ อ่าแล้วก็ความท้าทายในการแข่งขันจากโลจิสติก ก็คือก็คู่แข่งก็อย่างที่ว่านั่นแหละ เอส ซี จี Logistics ดี เอช แอล ยู พี เอส เนี่ยเขาให้บริการควบคุมผมว่าอันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะแก้ยากหรือไม่ก็อาจจะไปแบบ เจาะลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากกว่าแล้วก็ถ้าโตขึ้นก็ค่อยว่ากัน แล้วก็การพัฒนาโครงสร้างแล้วก็พื้นฐานเทคโนโลยี แม้ว่า MPJ เนี่ยจะใช้เทคโนโลยี ในการทำงานอยู่แล้วนะแต่ว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ก็ถ้าแบบต่างจากคู่แข่งใหญ่ๆก็ อาจจะแพ้ตรงนี้ อันนี้ผมว่านะก็ถ้าไม่พัฒนาเทคโนโลยีก็จะต้องแข่งด้วยราคา แล้วก็การขยายตลาดในต่างประเทศก็มีความท้าทายเหมือนกันเพราะว่าต้องไปปรับตัวให้เข้ากับประเทศแต่ละประเทศที่ไป เพราะว่าเออแต่ละประเทศก็มีกฎหมายของเขาอยู่แล้ว อ่ะโอเค อันนี้ก็ สรุปมันก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเออเป็นโลจิสติกที่แบบเออยังเล็กอยู่ เนาะ ก็นโยบายจ่ายเงินปันผลของเขา เขาก็ จ่ายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิอยู่แล้ว ก็จะ เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ แต่ว่านี่แหละก็ธุรกิจก็มีการแข่งขันเยอะเนาะ ก็อาจจะ ลำบากหน่อย อันนี้แบบผมเอามาจาก Oppday นะ แล้วก็ ตลาดหลักตอนนี้คือเอเชีย โดยส่งออก เจ็ดสิบ นำเข้า สามสิบ แล้วก็ มีแผนก็ขยายไปตะวันออกกลางแล้วก็อเมริกานั่นแหละ แล้วก็ถ้าปริมาณธุรกรรมเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้มีอำนาจในการเจรจาต่อรองแล้วก็ อาจทำให้มีอัตรากำไรสุทธิ เพิ่มขึ้นก็คาดไว้ว่าที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเหมือนกับตอนนี้มันจะดีกว่านี้หรือเปล่า อยู่ที่เกือบเกือบสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะหรือว่าอันนี้เขาอาจจะหมายความว่าเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็วันนี้ก็ MPJ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันดูแบบ เออ ไปดูแบบกราฟมาละ มันก็ดูมีอะไรเนาะ แล้วก็ มันดูเป็นธุรกิจมันยังใหม่อ่ะ เออ มัน มันยังไม่ช้ำ แล้วก็พูดถึงมันก็ คนไม่ค่อยรู้จักด้วยแหละ เออ ผมจะพยายามหาอะไรแบบนี้มา นำเสนอแล้วกัน วันนี้อ่ะ ไอ้พวกแบบเนี้ย เออ เกิดจากความสงสัยของผมเองแหละ อืม ซึ่งแบบ เออ มันจะ โอเค หรือมันจะ ไม่โอเคก็แล้วแต่ อ่ะ เหมือนอะไรนะ ที พี เอส ที่ผมทำไป เออ อันนั้นก็อีกวันหนึ่งก็ โอ้โห เละเทะไปเลยอ่ะ วันนี้อันนี้เราก็มาดูกันละกันว่ามัน มันจะ work ไหม ก็ยังไงก็ถ้าดูจบสนใจยังไงก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ